ไปผู้แพ้ไม่สมควร ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอ โชคดีนะไอ้น้อง โก้ <laughs> สุดยอด สู้มันดีจริง <laughs> เอาตัวต่อไปมันดีกัดลูกปลาอยู่แถวนี้ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมล่ะมาแล้วมาแล้ว นั่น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 เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโดนยังยัง หยอกหยอก เราก็ต้องหยอกกับมัน มันหยอกเราเราก็หยอกมัน <laughs> มันไม่ดุนะ ถ้ามันดุมันกัดโดนไหมนั่นนั่นมันตามมาถึงนี่ ตามมาถึงนี่ แต่เบ็ดเราเสียทรงไปแล้ว ขึ้นมากัน เก็บทรงไม่อยู่เลยอะ เอาไปเอาไป ตานี้แหละเอ็งเอ้ย นั่น อย่างนี้โดนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างนี้โดนแล้ว <laughs> กำลังซ่าเลย <laughs> โอ้ไซส์กำลังสนุกเลย ไซส์กำลังตกสนุกเลยเนี่ย มีไซส์ด้วย ไซส์นี้กำลังมันเลย ตัวที่สองของเช้านี้ก็ขึ้นมาแล้ว เช้านี้สองตัวแล้วนะ อื้อหือ สุดยอดเลยแก แมนตับแมนตับจอสมันยอดมาก จอสมันยอดจริงๆเลย สวยงาม ยามเช้า โอ้แล้วอย่างนี้ลุงเจจะไปถึงหมายหน้าดินไหมเนี่ยฮะเจอชะโดอย่างเงี้ยจะไปถึงหมายหน้าดินไหมอย่างเงี้ยเอาหลุดไป <laughs> เออดี ลุงจะได้ไม่ต้องปลดแก thank you. <laughs>